สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์อีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ยายทิพย์เป็นสิมาให้เบิ่งอันยายทิพย์ขุดบ่อสิเลี้ยงกบ ให้เบิ่งกันเลยจ้า ขุดบ่อหมู่บ้านนี่ เอาน้ำรองใส่ไว้ นี่ ยายทิพย์ขุดบ่อไว้ สิลองเอากบมาเลี้ยงเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดน้ำก็น้ำเค็ม มันสิยั่งบ่ บ่ลองก็บ่รู้เนาะจ้าเนาะ ต้องลอง เดี๋ยวแกะทางเข้าก่อน ไม่ลองก็ไม่รู้ ว่าผลออกมามันจะเป็นอย่างไร คันเลี้ยงคันมันใหญ่ก็สิขยับขยาย ยายทิพย์เอาผักบุ้งมาปลูกไว้แล้ว โอ้ย คอ ยายทิพย์เอาผักบุ้งมาปลูกไว้ มันใหญ่ก็พอได้มีหม้องหลบแดดหลบ น้ำหลายไปบ่พี่น้อง ยายทิพย์ก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย เอาดอกจอกมาใส่ไว้ ให้มันปีน หลายไปบ่ เจอน้ำสิบ่ น้ำเค็มก็สิบ่ตายหมดบ่ รึจั่งใด คันมันนั่นเลี้ยงคันมันนั่นได้ผลยายทิพย์ก็สิขยายออกไปทางพู้น ยายทิพย์เสียหญ้าไว้แล้ว ขยายออกไปพู้น มันเป็นไปได้บ่อึดพุ่นหม้องเลี้ยง ป่าหกหกพุ่น ถางหญ้าออกซะแล้วก็ ขุดบ่อเลย ยายทิพย์ก็บ่มั่นใจนำน้ำเค็มดินเค็มนี่ล่ะ แต่ว่าอั่นเขียดธรรมชาติอึ่งธรรมชาติก็มีอยู่เด้อ ฮ้องแตกโคบโคบอยู่ มันยังอยู่ได้อะนะแต่ว่าเราเอามาเลี้ยงโดยตรงนี่มันสิอยู่ได้บ่ น้ำเค็ม ไปแม่เหมียว ยายทิพย์ว่าสิขุดบ่ออนุบาลอีกจักบ่อหนึ่งหม้องนี้ หม้องนี้ไว้ถ้าเลี้ยงกบใหญ่ สิขุดบ่ออนุบาลไว้จักบ่อหนึ่งน้อยๆ พอได้อนุบาลมันให้มันสีใหญ่ซะก่อนจั่งสิจับมาใส่บ่อนี้ ฉันที่ว่า มันสิเป็นจั่งใด เบิ่งก่อน ถ้าถามลูกเบิ่งก่อนลูกเขาสิมาเบิ่งอยู่ ว่ามันสิ ใช้ได้บ่บ่ใช้ได้ก็สิเปลี่ยนแผนใหม่ ก็ตามที่ยายทิพย์ไปเบิ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด ผู้ใดมีความรู้แบบใดก็ เม้นมาบอกยายทิพย์แหน่เด้อ ว่ายายทิพย์ได้มีความรู้ในเรื่องนี้แหน่ ไปเฮ็ดงานก็ เฮ็ดงานมื้อหนึ่งหยุดสี่มื้อจั่งได้ไปเที่ยหนึ่ง บ่พออยากพอกินแล้ว ต้องหาแนวเฮ็ดใหม่สำรอง เศรษฐกิจจั่งซี้ บ่มีผู้ใดรับสมัครดอกพนักงาน อีกอย่างหนึ่งยายทิพย์ก็เฒ่าแล้ว หางานยาก ต้องหาแนวเฮ็ดอยู่นำเรือนนำซาน หลังคาก็ เอานี่มุงไว้ซะก่อน ทันได้มีเงินซื้ออั่นสแลมมา มุง ถ้าเบิ่งก่อน หาเงินก่อน อีกจัก สองสามมื้อ จั่งสิไปเอากบมา มาเลี้ยง ตอนนี้ก็ รองน้ำไว้เบิ่งซะก่อน พักน้ำไว้ซะก่อนมันสิเป็นจั่งใด คันเลี้ยงกบตายยายทิพย์ก็สิเอาปลาดุกมาเลี้ยงเท่านั้นแหล้ว ปลาดุกมาเลี้ยงไว้ท่านเนี้ย กบตาย หาแนวเฮ็ดละ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาบ่ยั่งยายทิพย์ก็สิปลูกเห็ดเท่าแล้วบัดนี้ ซื้อเห็ดนางฟ้านาง โลมมาปลูก ปลูกเพิ่มขึ้นซะล่ะ มันสำคัญอยู่กันมันทุนล่ะ คอยเฮ็ดเอา ทุนหน่อยเฮาก็เฮ็ดไปตามหน่อยซะกัน ตอนนี้ยายทิพย์ก็ งบ เนี่ยได้ห้าร้อยก็ได้นี่ล่ะ ได้ ผ้าเขียว กับผ้าดำๆ เฮ็ดอ่างน้ำ อันผ้าดำๆกันเม็ดละห้าสิบบาท ผ้าเขียวนี่ก็ม้วนละสามร้อยเจ็ดสิบนี่ได้ม้วนหนึ่ง ยายทิพย์ใส่ไปแล้วเครื่องหนึ่งย่างเครื่องหนึ่ง นี่ราคามันยังติดอยู่นี่ สามร้อยเจ็ดสิบบาท บ่ลองบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องลองเฮ็ดเบิ่ง หาเที่ยมันดี เฮาก็สิได้มี ทางทำมาหากิน เฮาก็สิบ่ได้ไปเป็นลูกจ้างผู้ใด เฮ็ดไปศึกษาไป มื้อละนิดละหน่อย อันใดบ่ดีเฮาก็ปรับปรุง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ยามเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดงาน มื้อบ่เฮ็ดงานก็หลาย สี่มื้อพู้น เฮ็ดลงไป บ่ย้านหยังดอกย้านตั้งแต่แมวกับอั่น ย้านแต่แมวกับหมาล่ะแมวหมาดื้อ ย้านมันมาลักกินกบ พู้นตัวหนึ่งปีนอยู่พู้นเทิงต้นไม้พู้นเห็นบ่ สิไปกินนกบ่มึงสิทันนกบ่เหมียว เหมียว อีเหมียวมึงสิทันนกบ่เหมียว มึงอย่ามากินกบเด้อ กูบ่เลี้ยงเด้อมึง มาลักกินกบ เดี๋ยวคลิปหน้ายายทิพย์ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกว่ายายทิพย์สิเฮ็ดจั่งใดอีก สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายทิพย์ผ่านกดแหน่ ยายทิพย์ก็สิได้มีรายได้เพิ่มแหน่ สวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า